ซื้อรถในราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท แต่งแบบ GR-Sport แบบคันนี้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมหานพโตโยต้าวันนี้นพจะพามาดูรถ Double Cab ตัว Z Edition แต่งแบบ GR-Sport นะครับ ซื้อรถในราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท แต่งแบบ GR-Sport เรามาดูที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับอ่ะตัวนี้เป็น กระจังหน้า GR-Sport นะครับ มีฟอนต์ตัวอักษร Toyota เป็นสีแดงครับ แล้วก็มีเพจ GR-Sport ติดมาให้ด้วยนะครับ ชุดกระจังหน้าพร้อมชุดเบ้าไฟตัดหมอกครบเลยครับ ถ้ารถสีขาวก็จะได้กระจังหน้าตัด สีดำแบบนี้สวยงามโดดเด่นครับ ชุดกระจังหน้ามาพร้อมกับซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อแบบ GR-Sport ลายนี้เลยครับ และติดสติกเกอร์ ด้านข้างตัวรถให้ด้วย มีทั้ง ด้านข้างและด้านท้ายของตัวรถนะครับ ตัว Z Edition ตัวนี้นะครับนบแต่งตัวบันไดข้างมาให้ด้วยตัวบันไดข้างเหมือนตัวยกสูงเลยครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ซีรีส์ยางมีให้ลูกค้าเลือกนะครับ แล้วก็มีลายแม็กให้ลูกค้าเลือก ด้านท้ายนะครับนบติดกันชนท้ายแบบนี้เหมือนตัวยกสูงเลยครับ เป็นแบบทรงห้างแบบนี้ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ลาย GR-Sport ตัวนี้ติดให้ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายตัวนี้แบบนี้เลยสวยครับ นะครับ แล้วก็มีเพจ GR-Sport ตัวนี้ติดให้ทั้งด้านหน้าและด้านท้ายตัวรถ สวยงามโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู ภาพรถรอบคันกันอีกรอบหนึ่งครับ หากลูกค้าคนไหนสนใจแต่งตัว Z Edition ตัวเตี้ยเหมือน GR-Sport แบบนี้ ในราคารถเพียง หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท ก็ติดต่อเซลล์นบมาโดยตรงนะครับ หรือแอดไลน์โทรมาเบอร์นี้ก็ได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก สาม เก้า ห้า หก หนึ่ง นะครับ เซลล์นบรอให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านอยู่ครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ